สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านก็ห่างหายไปนานนะคะสำหรับเกษตรบ้านนานะคะก็ ด้วยภารกิจ มากมายหลายอย่างวันนี้มาเจอกันมาตอบคำถามคุณณโมนะคะว่าน3ชนิดที่ อยากจะเห็นมีความแตกต่างกันตรงไหนนะคะระหว่างเสน่ห์ จันทองว่านน้ำ และ ว่านน้ำเล็กนะคะ3ชนิดนี้ก็มาดูกันเลยนะคะชนิดแรกในวันนี้ ก็จะเป็นว่านน้ำเล็กหรือเสน่ห์จันหอมนะคะตัวนี้ เราเรียกว่าว่านน้ำเล็กหรือเสน่ห์จันหอมนะคะก็เป็น ว่านที่มีกลิ่นหอมนะคะตัวนี้ กิ่งก้านรากใบหอมทุกส่วนเราเรียกว่าว่านน้ำเล็กหรือเสน่ห์จันหอม มีสรรพคุณในทางเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะส่วนใหญ่ก็ผู้ที่มีร้านค้ากิจการต่างๆนิยมนะคะนำไปตั้งหน้าร้านเพื่อเรียกลูกค้ามาอุดหนุนนะคะตัวนี้ จะพกพาใส่กระเป๋าติดตัวไปในที่ต่างๆนะคะเสริมเมตตาตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ากลิ่นของเขาหอมมากเราเรียกว่าว่านน้ำเล็กนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะใบริ้วเล็กๆแต่สรรพคุณเยอะมากสรรพคุณเยี่ยมจริงๆนะคะสำหรับว่านน้ำเล็กเป็นว่านที่ค่อนข้างหายากนะคะในสมัยก่อนก็จะเห็นได้ตามริมธารต่างๆนะคะเขาจะงอกขึ้นมาได้แต่สมัยนี้นะคะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ เสน่ห์จันหอม เสน่ห์ ว่านน้ำเล็กนะคะตัวนี้ ก็จะ เสริมเสน่ห์เมตตาทีนี้มาดูว่านเสน่ห์จันทองนะคะ เสน่ห์จันทอง ตัวนี้จะจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ตัวนี้ จะไปอยู่ในกลุ่มของเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะเสน่ห์จันทร์เขียว เสน่ห์จันทร์ดำนะคะก็คือว่านเสน่ห์จันทองตัวนี้ นะคะก็จะจัดอยู่ในประเภทเขาจะมีความคล้ายกับพัดโบกทองนะคะ ไปคล้ายกับพัดโบกทองนะคะ แต่ว่าตัวเสน่ห์จันทองนี้จะมีขนาดที่เล็กกว่าส่วนพัดโบกทองตัวนั้นเขาจะใบใหญ่นะคะใบที่ใหญ่กว่าเสน่ห์จันทองเยอะนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็น เสน่ห์จันทองจัดอยู่ในกลุ่มของพวกเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันดำนะคะก็คุณณโมนะคะอยากเห็นอันนี้ก็คือชนิด ที่2นะคะสรรพคุณก็เสริมเสน่ห์ด้านเมตตานะคะเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ใบคล้ายพัดโบกนะคะใบคล้ายพัดโบกทองเลยนะคะแต่มีขนาดที่เล็กกว่า ถ้าเขาได้แสงพอเหมาะเขาก็จะออกสีทองนะคะเราก็เรียกตัวนี้ว่าเสน่ห์จันทองตัวนี้กำลังออกดอกออกมานะคะพอดีต้นใหญ่อยู่ที่ร้านนะคะอันนี้จะเป็นต้นเล็กๆที่เอามาให้ดูนะคะเป็นชนิดที่2ในวันนี้นะคะสรรพคุณเสริมเมตตานะคะทีนี้มาดูว่านน้ำนะคะ ว่านน้ำ ตัวที่เห็นอยู่ตรงโน้นอันนั้นเราเรียกว่าว่านน้ำ ว่านน้ำจะมี สรรพคุณเป็นสมุนไพรนะคะว่านน้ำจะเป็นสมุนไพรที่ มีสรรพคุณ108นะคะสมุนไพรตัวนี้เราสามารถชงนะคะ ชงดื่มแทนชาได้ตัวนี้ก็ช่วยบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยต่างๆนะคะ ว่านน้ำตัวนี้ดีมากๆนะคะก็คล้ายๆกับที่ เราเอาใบเตยไปตากแห้งแล้วมาชงดื่มว่านน้ำก็เหมือนกันนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมใช้ชงเป็นน้ำชาได้เลยนะคะสำหรับว่านน้ำตัวนี้เขาจะเป็นต้นสูงนะคะเหมือนต้นข้าวจะต่างกับตัว ว่านน้ำเล็กนะคะเสน่ห์จันหอมตัวนี้เขาจะเล็กแคละ นะคะเป็นทรงกอเตี้ยๆไม่สูงนะคะส่วนว่านน้ำตัวนั้นเขาจะสูงคล้ายๆกับต้นข้าวเลยนะคะเขาจะสูง ตัวนั้นใบจะใหญ่กว่า ว่านน้ำเล็กนะคะเรา เรียกว่าว่านน้ำมีสรรพคุณ ในทางยานะคะ วันนี้ก็จะรู้จัก3ชนิดด้วยกัน มีว่านน้ำเล็กหรือเสน่ห์จันทร์หอมตัวนี้ ว่านเสน่ห์จันทร์ทอง2ชนิดนี้ สรุปก็คือเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเมตตาค้าขายตั้งหน้าร้านค้าหน้าร้านหน้ากิจการต่างๆเรียกลูกค้ามาอุดหนุนนะคะส่วนว่านน้ำมีสรรพคุณในทางสมุนไพรนะคะสรรพคุณ108ตัวนี้ก็บำรุงกำลังเจริญอาหารนะคะใช้ ชงแทนน้ำชาได้เลยกลิ่นจะหอมนะคะกลิ่นจะหอมคล้ายกับสมุนไพรนะคะตัวนี้ก็จะความแตกต่าง3ชนิดนี้เป็นว่านดีทั้งหมดนะคะว่าน มงคลว่านอภิมหามงคลหรือจะเป็นในทางสมุนไพรก็จะเป็นว่านดีทั้ง3ชนิดนี้เลยนะคะ ว่านน้ำใครยังไม่มีก็สะสมเอาไว้นะคะเป็นสมุนไพรที่ดีและยังเป็นไม้ประดับได้อีกด้วยอยู่ในน้ำนะคะอันนี้ก็คือว่านน้ำก็อยู่ในน้ำแบบเลี้ยงแบบบัวนะคะเลี้ยงน้ำขลุกขลิกหรือน้ำโคลนเลี้ยงแบบบัวได้นะคะถ้าจะปลูกในวัสดุปลูกก็ให้มีความชื้น เป็นพวกมะพร้าวสับให้เขามีความชื้นนะคะสำหรับว่านน้ำกลิ่นจะหอมมากนะคะส่วนน้ำเล็กตัวนี้ปลูกในวัสดุปลูกนะคะ ชอบความชื้น นะคะตัวนี้อยู่ตามน้ำขลุกขลิกได้ส่วนเสน่ห์จันทองนะคะเลี้ยงแบบเสน่ห์จันหอมเสน่ห์จันทองเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันขาวแบบเดียวอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็เสริมเสน่ห์เมตตานะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะมาตอบคำถามคุณนะโมอยากทราบอยากเห็นว่านทั้ง3ชนิดนี้นะคะก็ติดคำถามเอาไว้นานพอสมควรนะคะด้วยภารกิจต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะว่านดีของไทยว่านอภิมหามงคลก็จะนำมาให้ได้รับชมเรื่อยๆนะคะ